มาโอเค วันนี้ <coughs> โอ้ย เพิ่งขึ้นมานะ แล้วแม่งก็ล็อกเลย กำลังจะไต่แรงดีๆนะ แบบ โหจะปวดเกมล็อกสุดๆอะแปดตาติด โอ้โห ไม่ขึ้นแถมลงอีก โอ้โห กลับไปดีห้าใหม่ เราจะเล่นทำไมถ้ามันจะอย่างนี้ ทีมเราก็แบบ ก็นิดหน่อยอะตัวอวยนิดนึงเอามาเล่นอะ แต่วันนี้เราจัดทีมแบบ ของแท้ไปลงเลยนะ จัดทีมแบบของแท้ไปลงเลย เน้นอวยนิดหน่อยปะจับคู่กัน มาโอเคเจอคู่แล้ว อืม ป้าดีสองเอ้ย ไหน โอ้โหเดอะบอยเพิ่งเอาลงมาตะกี้ เอาอีกแล้ว แดงเทือกอีกแล้ว ไม่ได้อย่างนี้ต้องเอาออกครับสโบลงมาเลย ปะดูทีมเขาหน่อย โอ้โหพี่ ผมจะตกอยู่แล้ว พี่ยังเอาทีมแบบนี้มาให้ผมอีกเหรอ โอ้โห เล่นกันตาเลือกเลยอย่างเงี้ย ดูทีม โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห ถึงกับร้องเลยนะอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไร เราใจสู้ไปกันเลย มาเข้าสู่เกมกัน เริ่มไปฝั่งเราได้เคลียร์ก่อน มาสามอยู่เอโตอาโนแทงขึ้นมาที่สโบสโบแทงไปอีกที่เนมา เนมา เดี๋ยวล็อกยิงลองก่อนเลย นี่โอ้โหแม่งเซฟ แม่งเซฟคอตากุตาอ้าวไปออกหลังนี้เราได้มุมครับ แล้วนี่ไงดับเบิลทัชโอ้โหเขาไม่ให้ดู นึกว่าให้ดู มา ให้อาโนเปิด แต่ว่าอาโนเลือกมาที่คาฟูคาฟูยัด เซฟอีกรอบ โอ้สุดจะเหลือเชื่อสุดจะทน มันเซฟอีกแล้ว มาเปิดกันอีกรอบมา เปิดกันอีกรอบ นี่ตัด ยิงเข้าไปข้างในแล้วมาถึงเออไม่ถึงคาร์ลอสมา คาร์ลอสไม่ทัน เดี๋ยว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  ลองโซ่ชาบี้นี่ไงเจอฟันได ฟันไดมานี่ก็ตากุต้ายกมา เอโต้โคกามาโดนอาโนอยู่โอ้โหแต่ว่ามันชิ่งโดนเอ้ยเดี๋ยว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 สวยใจเยอะ เมสซี่ล็อกไว้แล้วที่สโบสโบซัดอือหือ ไม่ผ่านอีกแล้วจาบี้ใจมาไปแคมติดฟันไดฟันไดใจมาติดอีกแล้วชาบี้มาติดอีกแล้วนี่ไงติดฟันไดอีกทีฟันไดใจมาติดอีกแล้วฮันนี่เลมอนนี่ นี่ไงติดฟันไดอีกทีนึงฟันไดใจมาที่ซาโบซาโบใจไปที่เนมาเนมาม้วนม้วนแล้วเห็นซาโบวิ่งมาจังหวะนี้ซาโบยกขึ้นมาเอโต ติดไปได้ไงโอ้โหพลาดเลยจังหวะนี้ โอ้โหเขาไม่ให้ดูอีกแล้ว ไม่ได้ดูรีเพย์อีกแล้วแต่ว่าฝั่งนี้เรามั่นใจในการเปิดของเรามากเราปัดไปเลยและขึ้นมาโขกสโบสไลด์โอ้โหชนคาน โอ้โหไอ้ชนคานอีกทีโอ้โหโอ้เลยเขียวไปได้คอตากุตะโอ้โห ชนคานสองรอบเหลือจะเชื่อเห็นไหมโอ้เกมไม่ล็อกจะไปไหนล่ะอย่างเงี้ย มาที่อาโนทุ่มา ที่คาร์ลอสคาร์ลอสเปิดยาวๆขึ้นมาที่เมสซี่มงตัวมันเตี้ยไปหน่อย มา ได้อีกทีนึงการเตะมุมเตะมุมฝั่งนี้ไม่ชอบเลยนะเตะไม่เคยจะได้มาคาฟูยัดเข้าไปข้างใน ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ ทำไมมันจะเตะออกไปขนาดนั้น ในฝั่งโอลิเวอร์คานเปิดมาจากหน้าประตู จัดขึ้นมาแล้วจังหวะนี้จอร์จินโย โคกไม่อยู่สโบอืมสโบไม่ถึงเอานี่มาอืมเตะมาไม่ถึงเบคแฮมมาที่นิโยนิโยอืมนี่ไงติดฟันได้อีกทีนึง ในตอนนี้สโบเอโตไม่เห็นเนมา จ่ายอย่างนี้เล่นยังไง มาที่นิโยนิโยจ่ายมาที่เบคแฮมเบคแฮมเปิดโค้งๆนี่ไงติดฟันได้อีกที เมสซี่เมสซี่ล็อกล็อกแล้วก็จ่ายขึ้นมาที่คาฟูคาฟูแทงขึ้นมาที่อาโนอาโนไม่ถึง คาตากุตะนี่ไงติดเมสซี่นึงเมสซี่จ่ายมาที่เอโตเอโตยิงอืมแต่ว่าติด จะลองยิงกี่ทีกี่ที มันก็ยิงยากเหลือเกิน มา คาร์ลอสทุ่มมาที่อาโนอาโนเนมาคาร์ลอสเปิดเข้ามาอีกทีนึงแต่เมสซี่นี่ไง มันก็ออกเอ้าเตติคาฟูอืมโนดี้มาทำไม นี่ไงติดจอนโยจอนโยโคเข้ามาที่คาฟูคาฟูยกเข้ามาที่เนมาเนมายกอืมเอโตอยู่ที่เอโตเอโตล็อกเอโตล็อกเอโตพลิกอืมโอ้พลิกสวยแล้วนะว่าพลิกสวยแล้วมันยังดักสวยอีกอะ มาที่เดวิดเบคแฮมเบคแฮมจ่ายขึ้นมานี่ไงติดฟันได้ สวย มาที่อาโนอาโนจ่ายขึ้นมา สวยติดคาฟู คาฟูแทงขึ้นมาแล้วก็จังหวะนี้ติด ไม่ถึงอ้าวติดอาโนแล้วจอจินโยยกมาที่เนมา เนมาเห็นจังหวะนี้คาร์ลอสวิ่งคาร์ลอสเปิดเข้ามาดิสโบอืมสโบอีกทีอืมอาโนอืม จอนโยเอ้ย อะไรวะ ไม่ได้เลย ติดจอยินโยนี่ไงจอยินโยแทงขึ้นมาที่สโบสโบเอโตเอโตมาที่เนมาโอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ติดคาร์ลอสอยู่คาร์ลอสเหนียวไก่แม่งเลยโอ้โห ดาวอังคารเรียกหาเลย ฟังเตะออกหน้าประตูมาแต่ว่ามันเวลาหมดแล้วแหละเคลียร์ไงก็หมด ไปแค่แทงมานิโยนี่ไงบอกแล้วหมดแล้ว จบสกอร์ครึ่งแรกไปศูนย์ต่อศูนย์ ถือว่าตึงมือไหมก็ตึงมืออยู่นะ ก็ตึงมือใช้ได้อยู่อะ มา แล้วจังหวะนี้เอาวินิลงมาแก้เกมหน่อย ให้มี speed หน่อยสักนิดนึง แล้วก็ มันจะไม่หัวมันส้มจังวะ เออ มันหัวส้มกันเรื่อยเลย ทำไงเนี่ย มาเริ่มที่ฝั่งเขาได้เปิดมา อ่าชาบี้ยกขึ้นมาแต่ว่า โอ้โหไม่ถึงดีนะไม่ถึงอะ นี่ไงติดจอยินโยจอยินโยมาที่เอโตเอโตมาที่วินิวินิซาโบ เฮ้ยเป็นไม่ได้ อ้าวโรดี้โรดี้จ่ายขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยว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 หลุดรั่วหลุดรั่วหลุดรั่วเบคแฮมจ่ายขึ้นมานินโยนี่ไงติดอาโนแทงมาที่เลียวเนลเมสซี่เลียวเนลเมสซี่จะจะบรรทัดแต่ว่ามันบรรทัดไม่ทันอะไรเงี้ยแต่ว่าติดซาโบซาโบมาที่เมสซี่แล้วก็เห็นอยู่ว่ามันติดมันก็แทงขึ้นมาอีก เอ้าโอ้ซาโบมันล้อตุดได้ไง นี่ไงนินโยมาที่เมสซี่เมสซี่แทงขึ้นมาที่เอโตเอโตชิงไปที่อาโนอาโนไปที่เมสซี่เมสซี่จังหวะนี้เห็นคาฟูแล้วก็คาฟูเปิดแต่ว่าติดคอตากุตา ในจังหวะนี้บอลอยู่ที่อาโน อาโนแทงมาก่อนโอ้โหแต่ว่าติดแล้วก็นี่อาโนเบียดเนี่ยเบียดตะโบตะไลเออสวย ขาฟูแทงเข้ามาที่เอโตเอโตที่เมสซี่เมสซี่โอ้โหบอลมันก็ฉอกเกิน แล้วตรงนี้จ่ายมาที่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮันนี่เลมอนฮันนี่เลมอนโรดี้ โรดี้สวยมาที่อาโนอาโนยิงยาวสาดขึ้นมาที่เมสซี่ สวย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอร์นโยมาที่เมสซี่มา เมสซี่ม้วนแล้วก็มาที่คาฟูโอ้โหไม่น่าตัด น่าจะปล่อยไปเลยตามเลย ตอนนี้มาถึงฮันนี่เลมอนฮันนี่เลมอนนินโยนี่ไงเสร็จสโบสโบจ่ายกับหลังเฉยเลย มานี่นี่คอตากุตาโอ้โหแต่มันเด้งบอลเข้าทางเขาจังเลยวะ ไม่แค่ไปที่ชาบี้ ชาบี้มาที่โรดี้โรดี้นี่ไงโรดี้ติดแต่อาโนยังอยู่นี่เมสซี่จ่ายมาและอาเอโตเอโตแทงให้โตโบสลาย เสียของกันหมด ต่อบอลมายังดี โถ่เอ้ย มา เปิดจากโอลิเวอร์คาน โอลิเวอร์คานเปิดเข้ามา ในจังหวะนี้ นี่ไงคอตากุต้าโรดี้จ่ายมานี่นี่ไงสโบสโบโอ้ยสโบโอ้อะไรวะ ชาบี้อาลองโซชาบี้จ่ายมาที่คาฟูแต่คาฟูไม่ทันนะ หลุดรั่วไปแล้ว มา คาร์ลอสได้ทุ่ม คาร์ลอสทุ่มมาที่วินิวินิจ่ายแต่ว่าติดนะเบคแฮมโอ้ยเบคแฮมจ่ายไปที่ปูโยปูโยนี่ไงติดวินิวินิแทงขึ้นมาที่เอโต้โอ้โหยังติดอีกอะเมาเดนี่นี่ไงสโบสโบแทงไปที่เอโต้และเอโต้เดียวจังหวะนี้เดียวเข้าไป ต้องโดนสักหน่อยแล้วโอ้โห นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ในครึ่งท้าย ใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วย นาทีที่แปดสิบเลยนะ โอ้โห จังหวะนี้เขาจะแก้เกมยังไงขึ้นมาให้ได้แต่เราห้ามห้ามพลาดเด็ดขาดเลยอย่างนี้ไม่งั้นเสมอแน่นอน แต่ยังไงแพ้ชนะก็ไม่สำคัญกับเราแล้ว แต่มันไม่ได้แล้วนี่ไงมาที่สโบสลายและจังหวะนี้สโบสลายล็อกอืมคาฟูยังทัน โอ้โหเป็นไปได้ นี่ไงติดอาโนและเอโต้ได้ลองเหนียวอีกทีนึงอืมติด เกือบสองมาสู่สองประตูต่อศูนย์ตอกลงเลยนะตะกี้ โอ้เกือบตอกปิดฝาลงไปแล้ว โรดี้จ่ายไปที่ชาบี้นี่ไงติดสโบอีกทีนึงสโบลองซัดโอ้โหติดอีกแล้ว โอ้โหเรือคาน โอ้เป็นไปได้ เซฟแบบ super save แมตช์นี้ต้องให้เขาเลยนะครับ มาอาโนโอ้ยฝั่งนี้ด้วยเรามั่นใจเราเปิดเข้าไปเลยที่บีนี้จูเนียร์โอ้ย ไม่มีได้วะอุตส่าห์มั่นใจมา ฟันได้ยกขึ้นมาอืมวีนี้มันโหไม่ถึงว่ะไอ้สโบเอ้ยจอนโยเหนียวอืมติด และโรดี้หมดเวลาไป ชนะไปด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โหใครจะไปคิด ไปนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ